อาจารย์เห็นไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เห็นไหมคะในในพัด สงสัยจะไม่เห็น มันไม่ขึ้น เดี๋ยวอาจารย์ดูเครื่องของอาจารย์ท่านนี้ก็ได้นะคะ อ้าวเห็นยังคะสวัสดีค่ะอาจารย์ อ้าวเห็นแล้วใช่ไหมคะอันนี้เราไม่ได้ conference นะคะอันนี้มันเป็นการถ่ายทอดสดนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะดูได้อย่างเดียวว่าตอนนี้กำลังสอนทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ Hangout on Air มันจะถ่ายทอดสดผ่าน Google Plus นะคะ ผ่าน Google Plus ถ้าเราแชร์เป็นแบบ Public เนี่ยใครก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้แต่ต้องไปดูที่หน้า Google Plus ของเรา นะคะ ตอนนี้ก็ เห็นกี่เครื่องคะ สองเครื่องเพราะตอนนี้คือมีคนเข้ามาในหน้าติดตามคือเขาเรียกว่า follow อาอาจารย์SORRAYAเนี่ยอยู่สองท่านก็จะเห็น นะก็มันจะมีตรงไทม์ไลน์ของตัว Google Plus มันก็จะโชว์ว่ากำลังจะ Hang Out on Air อาจารย์ก็คลิกเข้าไป นะพอคลิกเข้าไปดูเนี่ยอาจารย์ก็จะเห็นมีการถ่ายทอดถ่ายทอดสดนะคะก็จะ มีการ พูดมีการนำเสนออะไรก็ว่ากันไปนะคะตามสคริปต์ตามเรื่องราวที่เราได้วางไว้นะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการถ่ายทอดสด เพราะฉะนั้นถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะเป็นไงคะ แก้ไขไม่ได้นะคะอาจารย์มันก็คือทำมันก็คือ เป็นลักษณะของ broadcast ก็คือส่งสัญญาณไปเลยถ่ายทอดไปเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะเห็นของเราก็คือจะต้องเข้ามาใน Google Plus ของเรา นะคะ ถ้าเราแชร์เป็นแบบ Public นะคะ Public ก็คือเป็นสาธารณะใครก็ได้เข้ามาดูได้หมดนะคะ เห็นไหมคะ มันช้าใช่ไหมคะ โอเคนะคะโอเคก็เดี๋ยวจะหยุดนะคะ ทีนี้เครื่องมือเครื่องไม้สำหรับในการเป็นลูกเล่นก็จะมีอยู่แถบนี้ ใส่มงกุฎใส่หมวกอะไรพวกนี้ก็ทำได้ นะคะก็ทำได้อันนี้ขออนุญาตเป็นลักษณะของการ demo ให้อาจารย์ดูนะคะอันนี้จะหยุดออกอากาศแล้วนะคะก็คลิกจะคลิกที่ปุ่มหยุดออกอากาศ